พูดถึงรวมไทยสร้างชาติแล้วท่านผู้ชมฮะ2-3
ครับ
วันที่ผ่านมาหลายท่านคงจะเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิป ร้องเพลงเชียร์ลุงตู่เบอร์
อืม
22 นะครับซึ่งเป็นคลิปที่อลังการมาก
ครับ
ดูแล้วก็เป็นคลิปที่สนุก
อืมอืม
เป็นเพลงเป็นการร้องเพลงนะฮะลองดูคลิปนี้ท่านผู้ชมก็คงจะเคยได้เห็นแล้วนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดกันนะ นี่เป็นไงท่านผู้ชมฮะ
โอ้โหคึกคักมาก
คุณธีระก็เคยดูเห็นไหมฮะ
เออ
คือตอนแรกผมก็ดูว่าผมดูครั้งแรกว่าเอ๊ะใครอ่ะเอ๊ะรวมไทยสร้างชาติเขาไปโทษนะเขาไปจ้างใครมาทำ MV เพลงนี้เอ้ยดูแล้วไม่ใช่
เออ
นี่เราสันติอโศก
โอ้สันติอโศก
ใช่ฮะ ก็บรรดาคุณลุงคุณป้าพี่ป้าน้าอาทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ที่คือกินมังสวิรัติไง
อ่า
สันติอโศกนะ นี่ฮะ นี่แต่งแบบนี้เลยฮะหม้อห้อม โอ้โหแบบร้องเพลงเชียร์ลุงตู่แล้วก็ท่ามกลางวิวทิวทัศน์นี่แบบ ผลิตคลิปอย่างกับมืออาชีพ และแต่ละคนก็จะมี prop เห็นไหมยื่นรูปหัวใจบ้างนะบางทีผมเห็นยื่นผลไม้อะไรก็มีผักก็มี
กล้วยก็มี
ยื่นผักกล้วยก็มี ดูดิฮะกระเทียม แล้วแบบบรรยากาศธรรมชาติมากนะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหมโอ้โห
อย่างกับ อย่างกับม็อบออร์แกนิก
เออใช่ นี่แบบเพียวบริสุทธิ์มากฮะ คลิปนี้เป็นคลิปที่มีคนส่งต่อกันเยอะมากนะฮะ ที่เอาเรื่องนี้มาพูดเพราะวันนี้นะฮะที่เพจ Facebook บุญนิยมทีวีเขาเผยแพร่คลิปวิดีโอพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้งสันติอโศกขึ้นมานะครับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแห่งสันติอโศกนะครับ
<laughs> ครับ อืม
ก็พูดถึงการเลือกตั้งคราวนี้แล้วก็พูดปลุกพลังเงียบ ให้มาช่วยลุงตู่ช่วยคนดีนะครับ ช่วยคนดีได้ต่อสู้กับบรรดาสิ่งต่างๆที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยไม่มีความสุข
อืม
ก็ต้องออกมานะออกมาอย่ามัวแต่เงียบออกมาเถอะ ท่านผู้ชมลองชมคลิปนี้ดูนะ
ครับ
คุณอภิชาลากลั่นแก้วเชียร์รทสช ก็ขึ้นหัวได้ว่าเชียร์รทสช แต่บอกตามตรงว่ามองไม่เห็นอย่างพ่อท่าน นะครับคือเรานี่เชียร์ใช่ไหมโหเชียร์สุดริมทิมประตูเลย เชียร์กันอย่างหนักเลย แล้วคนนี้เขามองก็คงหมั่นไส้อะนะ บอกตามตรงว่ามองไม่เห็นอย่างพ่อท่านเพราะมองรอบตัวเองทั้งโซเชียลและรอบๆตัว และกระแสแดงส้มกระแสของแดงของส้มมาแรงมากค่ะหวั่นใจ และเคยแสดงออกทางการเมืองบาดเจ็บมาพอสมควรทุกวันนี้ประชาธิปไตยเขาไม่ใจกว้างกันเลย เอาแต่ใจและบูลลี่คนเห็นต่างจนตอนนี้ไม่อยากแสดงออกอะไรขอเชียร์เงียบๆค่ะนี่แหละมันจะซวยอีตรงของเงียบๆนี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละคุณอภิชาลาเอ้ย เชียร์เงียบๆนี่แหละ เอาหน้าออกมาหน่อย เห็นใจหน่อยคุณอย่าคิดอาตมาว่าเป็นมิจฉาทิฏฐินะ เคยพวกเราเคยพูดว่า บ้านเมืองไม่เจริญเพราะคนดี ท้อแท้หรือเพราะคนดีไม่แสดงตัว ต่างคนต่างอยู่ปล่อยไปเถอะบ้านเมืองไม่ใช่ของเราคนเดียวอะไรอันนี้แหละ ยิ่งขณะนี้เนี่ย แม่เกมเข้มข้นของ โดยเฉพาะการเมืองของประเทศไทยขณะนี้ ต่างคนต่าง เฉยไม่ได้นะ เงียบไม่ได้นะ เห็นแก่ตัวไม่ได้นะต้องออกมาเห็นแก่สิ่งที่ดีที่สุด ถ้าคุณไม่เห็นด้วย นายกตู่ก็แล้วไป ถึงเอาเถอะคุณไม่เห็นด้วยนายกตู่ไปเห็นด้วยคนอื่นคุณก็ไม่ควรเงียบ ออกมาเถอะจะได้รู้กันเต็มๆครบๆเลยว่าไอ้พลังทั้งหมด ที่เงียบและเปิดเผยนั่นน่ะ ออกมาให้เต็มที่เลยทั้งสองฝ่าย มันจะได้รู้จำนวนเต็มเลยว่าใครมันเหนือกว่ากันใครแท้ๆอาตมาก็อยากรู้ความจริงอันนี้เหมือนกันนะ อยากจะรู้ความจริงมันจะเป็นความจริงเพราะคนออกมาแสดงความจริง นะเพราะงั้นก็ขอร้องผู้ที่เอาแต่เงียบๆเนี่ย ขอร้องเถอะไขลานหน่อย นะยังไงก็อุตสาหะวิริยะหน่อย มาช่วยนะช่วยลงคะแนน คุณจะเห็นฝ่ายไหนก็ไม่ว่ากันอาตมาก็ไม่ได้ไป กำหนดบังคับหรือว่าให้ไม่อะไรหรอกก็ ต้องอิสระเสรีภาพ นะใครจะเห็นของใครยังไงก็แน่นอนของคนนั้นนะ ขอร้องนะพวกเชียร์เงียบๆนี่อย่าเงียบเลยเอิกมาเถอะ
นี่ครับ
นี่
พ่อครูสมณโพธิรักษ์เนี่ยก็แฟร์นะเห็นไหม
เออใช่แฟร์นะ
แฟร์นะฟังนะเริ่มจากจดหมายที่ยื่นเข้าไปให้ท่านอ่านและท่านก็อ่านว่าคนคนนี้เนี่ยก็บอกโอ้ จะเลือกรวมไทยสร้างชาติเหรอตอนนี้โพลทางนู้นเข้ามา
อืมอืม
ใช่ไหมทำท่าจะอยู่เงียบๆทางด้านของพ่อครูก็เลยบอกว่านี่แหละจะแพ้เพราะอยู่เงียบๆนี่แหละ นะอยากจะให้ออกมา
ครับ
แล้วก็พูดถึงฝ่ายนั้นด้วยถ้าคุณไม่เชียร์ลุงตู่คุณก็อย่าเงียบคุณก็ออกมา วัดกันไปเลย ไม่มีพลังเงียบทุกคนออกมาพ่อครูสมณโพธิรักษ์ก็อยากจะรู้ว่าถ้าทุกคนออกมาฝ่ายไหนจะมากกว่ากัน
อืม
วัดกันไปเลย นะครับอย่ามีพลังเงียบ อย่ามีพลังเงียบบ้านเมืองมันจะไปไม่รอดถ้าคนดีคนที่รักสงบเนี่ยไม่แสดงตัวอะไรเลยเงียบ
อืมอืม
ไม่สนใจออกไปช่วยใครนะครับ
นี่หมายถึงทุกฝ่ายเลยนะ
นี่เห็นไหมฮะ ใช่ทุกฝ่ายออกมานะครับมาวัดกันไปเลยนะครับ
เออทุกฝ่ายออกมา
มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับพ่อครูสมณโพธิรักษ์ก็บอกว่าดูลุงตู่แล้วตอนนี้เหนื่อยมากนะครับเพราะเดินทางไปนู่นไปนี่ตลอดเวลานะฮะโพลล่าสุดพิธานำที่1อุ๊งอิ๊งมาที่2ลุงตู่มาที่3ได้คะแนนนิดเดียวเทียบกับเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแล้วลุงตู่ดูเหมือนจะเทียบไม่ได้แต่ว่าก็เห็นถึงความมั่นคงไม่เห็นร่องรอยว่าจะย่อท้อไปในแต่ละที่ยังดูมั่นคงแน่วแน่สถานการณ์เนี่ยจะสร้างวีรบุรุษ
อืมอืม
นะฮะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะ ไม่เคยเห็นแบบนี้จากสันติอโศกนะ
ใช่
จริงๆนะ
ใช่
เห็นล่าสุดเนี่ยโอ้โหก็คือถ้าจะบอกว่าสันติอโศกเชียร์ใครเนี่ยก็ต้องแต่สมัยพรรคพลังธรรมอ่ะ
โอ้โห
จริงๆนะ พรรคพลังธรรมอ่ะแล้วพรรคพลังธรรมใหม่ของคุณหมออะไรอ่ะระวีอ่ะ
คุณหมอระวี
ก็ไม่เห็นว่าจะเชียร์นะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะแต่คราวนี้แบบ ที่ท่านเปิดใจเลยบวกกับคลิปที่ไปดูเมื่อสักครู่นี้โอ้โหเป็นคลิปที่สุดยอดมากนะฮะ นี่นะฮะ และท่านผู้ชมจะว่าไปแล้วนะฮะ จะว่าไปแล้วเนี่ยคนที่เชียร์ลุงตู่ เชียร์รวมไทยสร้างชาตินะฮะหรือว่าเชียร์ขั้วของรัฐบาลในปัจจุบันนี้ก็ใช่ว่าจะมีแต่ ผู้เฒ่าผู้แก่พูดก็พูดเถอะ
ครับ
จะมีแต่ ลุงป้านาอาความจริง มีหนุ่มสาวก็มี
อืมอืม
มีวัยรุ่นก็มีนี่คุณธีระดูฮะ นี่เห็นไหมฮะ
อืม
เป็นไงฮะนี่ใส่เสื้อรวมไทยสร้างชาตินะฮะ
อ่าอ่า
ใส่เสื้อรวมไทยสร้างชาตินะฮะ
นี่
อันนี้จากเพจเว้าใหญ่นะครับ วัยรุ่นรวมไทยสร้างชาติก็มี
วัยรุ่น อืมวัยนี้ก็มีนะ
แล้วดูสิฮะโอ้โหเห็นไหมฮะ
เออ
ดูน่ารักไหม
ใช่วัยนี้ก็มีนะมีให้เห็นนะ
เห็นไหมฮะ ไม่ใช่รวมไทยสร้างชาติ ไม่ใช่พลังประชารัฐหรือไม่ใช่ประชาธิปัตย์จะมีแต่แบบโอ้โหรุ่นแบบลายคราม รุ่นนี้ก็มี หน้าตาดีด้วยน่ารักด้วย สงบเสงี่ยมด้วยนะฮะ ดูเป็นคนเอาการเอางานน่ะ
นี่ ก็เอาอย่างที่ท่านโพธิรักษ์บอกแล้วแหละนะฮะจะฝ่ายไหนก็ตามเนี่ย
ออกมา
ต้องออกมาแล้วก็วัดกันไปเลย
ใช่
ในวันที่14นี้นะฮะ
ใช่ ให้รู้กันไปนะฮะ